เป็นยังไงเห็นตัวอะไรนี่ ฮะ
สองสาม เนาะเนาะ บ่แน่เลยนะสองสามเนี่ยผมเนี่ยเห็นพี่น้องเห็นกันบ่โอ้แต่แม่นว่ามัน อันนี้เลขสองบ่แม่น เนี่ยมันเราเห็นสองเลยเนาะ นี่เลขสาม เนาะ
บ้านนี้เพิ่นก็เป็นจังซี่แหละครับพี่ นะเพิ่นก็ซอยกันดีโพดแล้วครับ
ปรารถนาหยังก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเลย
คุณครับพี่เบิ้งนะฮะ เมื่อปีหกหนึ่งครับผม สร้างได้มาสำนีนะครับ ก็เลยว่าถ้าเกิดบุญมีวาสนามีเดี๋ยวสร้างต่อนะครับให้ได้หลังคานะครับ ผู้ที่ตามผมมาตั้งแต่โดนแล้วก็น่าสิเข้าใจนะครับเนาะ ตั้งแต่สมัยปูเสือเบาไปถอไป นะครับ มองเห็นในไลฟ์เจ็ดสาม อ๋อครับ
เจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
แมนค่ะ
เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อเธอได้รางวัลเลขท้ายสามตัวสองตัว
ค่ะ
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาไม้เบิ้งตัวนี้ไหมครับ
จ้า
ขออีกเทียแน่ลูกจัดจัด
หกเจ็ดสอง
ออกบ่ครับออกบ่
ออกค่ะ
ออกแม่นบ่
แล้ว เป็นเจ็ดสองพี่
เจ็ดสอง
แมนค่ะ
เจ็ดสองอีลีติลา
แมน
แม่นอีลีตินาง
แมนค่ะเจ็ดสอง
ซื้อให้ซื้อหยังลอตเตอรี่เหรอเนาะ
แมนซื้อลอตเตอรี่เอา
เจ็ดสองเนาะ
แมนค่ะ งวดนี้ก็นำจนละเจ็ดสองกับบ่ออก
น้ำน้ำอีหยัง
เจ็ดสอง
น้ำมาจากงวดแล้ว
นำมากันสองงวดละค่ะเจ็ดสอง
งวดนี้ก็สีน้ำต่อ
แมนงวดนี้ก็สีน้ำต่อ
เจ็ดสองเจ็ดสาม
แมนค่ะแต่ลอตเตอรี่นั่นงวดวันหนึ่งนี่สิบห้าใบก็บ่ออก
เจ้
แมนค่ะ
อ๋องวดนี้เอาต่ออีก
แมนงวดนี้สิเอาต่ออีกเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เลขถูกคนก็ให้หก
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เลขทูปหกเจ็ดสอง
แมนค่ะเขาก็เลขถูกเลย
เขาก็เลขทูปอืมครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ รวยๆเนาะ
รวยๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
เฮงๆได้สร้างยังก็สร้างโบสถ์เอ่อสร้างโบสถ์เนาะ รวยๆน้ำกันนะครับได้สร้างโบสถ์ช่วยกัน
รวยน้ำกัน แล้วว่าไง แมน ซื้อเข้าไปเลย
โอจิตังพุทธังนามาสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันทะเลเจตถาคตังเทวมโนสโกจิตังธัมมังนัมอาคามปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาลังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจัสเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเยปทากินาปทากินา
สวัสดีครับสวัสดีครับ อนุโมทนาสาธุครับผม เมื่อยครับ เมื่อยครับ อ๋อครับพี่ครับ สิไปใหญ่หัว
เอาไว้มันถึกแล้วตอนนั้นมันถึกแล้ว
อ๋อ
เอาซอยกันเนี่ยมันหนัก วะเอาพญายวันออกนู่นมาเหลียวหลังซ้ำอืมมาเหลียวหลังซ้ำ
อันนี้ครูบาอาจารย์จาก
คนหนักก็หนัก
พุทธโสมนะครับบรรพุทธโสมเพิ่นมาบอกว่าให้ย้ายย้ายไม่นะครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันขวงตะเวน ขวงตะเวนนะครับผมเพราะว่า
ได้แล้วสามโต
ตัวไหน
อ่ะเธอว่าประทันเหล็กถูกเตะ
มาบ่ท่านล่ะครับผมเกี่ยวหญ้าครับอาชีพผมหลาย เดี๋ยวเพิ่นจะเฮ็ดพิธีนะครับผมได้เบิ่งบรรยากาศภาพบรรยากาศพิธีนะครับเป็นจะได้ครับสัญญาณของแคทเทเลคอมชัดบ่ครับ นะแคทเทเลคอมนะครับชัดไหมเอ่ย นะเครื่องนี้ใช้แคทนะครับ
ปาทากิเนยานิตโปตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิว
มาครับ มาปกตินั่นแหละซอยเพิ่นครับผม ซอยกันซอยกันครับซอยกันนะถ้าเกิดว่าผม นะครับผมมันมีแห้งดึงให้มากก็เลยต้องมาครับ คนรักมีพี่คนชอบมีครับเราจะให้เราถูกใจทุกคนมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะ นะครับคนรักก็เยอะคนไม่ชอบไม่รักก็เยอะ ผมเลยถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะครับพี่รอลุ้นเลขท้ายสองตัวสามตัวเนาะ ยังไงถ้าลอตเตอรี่มาก็อยากให้ทุกคนติดไว้นะครับคนละใบคนละใบครับเผื่อมีโชคจะได้ร่วมสร้างโบสถ์กับครูบาอาจารย์ท่านเนาะพี่ๆทุกคน นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรจะช่วยเดี๋ยวผมจะบอกพี่อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เตรียมตัวไม่ทันนะครับ ตอนที่ผมว่าจะไปหาซื้อของมาให้ชาวบ้านกินมันกับท่านแหละครับผมไปหน้ากำลังมานะครับไปเกี่ยวหญ้าให้วัว
อาคามปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุภาลังสุโหติตังสุขโนสุโมโตตัสเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเยปทากินาปทากินา
สวัสดีครับสวัสดีครับ อนุโมทนาสาธุครับผม
ทุกข์จะยากบ่ได้หาเงินหาทองไหนกัดติดต่อน้ำเพิ่นนี่ล่ะ โศกให้มัน
หาสามตัวก็มา
เอาหาให้ในเธอสามโตอยากได้สามโตคือกัน
เจ๊หอยคนมีเส้นนะครับผม
นี่ครับผมจะเอาคนนี้มือคนนี้ผมมีเส้นคือกันว่าสิเพิ่นสิให้ผมสามโตเดี๋ยว นี่คนนี้ครับคนนี้ ผมเฉยๆอยู่ครับตอนนี้บ่มีความรู้สึกว่าอีหยังเลยครับ
เห็นบ่
ฮะ
เบิ่งเอาเด้อนี่
ตัวไหนล่ะเธอ เธอเห็นตัวไหนเธอ
เห็นบ่
ตัวไหนเธอตัวไหนเธอ
ฉันว่าเจ็ดสองด้วยค่ะ
เจ็ดสอง
นี่ตัวนี้สิเป็นเจ็ด
แรกไปเขาฟันเด้อ
เออ
เจ็ดสอง
แมน
เจ็ดสอง
แมนค่ะ